สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม นี่พบพ้อกับครัวเถียงนา ท่งไฮ่ท่งนาอีกแล้วครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา หาอยู่หากินครับผม นี่ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาบ่าวนงครับมื้อนี้ ผมจะพาลงไปหาอยู่หากินครับ นี่ครับ บ่าวนงจะพาลงท่ง
ในบ่าวให้ไทย
ไทยเนี่ย แม่นอยู่ นี่ครับ ข้าวนาบ่าวนงก็งามคักคือกันครับ สุดยอดเลย ข้าวดำนั่นเลยครับ ข้าวดำ ก็ไฮ่นี่ อยากห่างๆ หน่อย เพิ่นบ่ได้หว่านเด้ครับ บ่ได้อันนี้เฮ็ดหยังเลยครับ คือมันเกิดขึ้นเองนะครับ บ่าวไส้หาเมนู นี่สิลาบเทาพร้อมครับมื้อนี้ ดิ้นแนวๆ แล้ว นี่ครับ มาใส่เบ็ดพร้อมเด้อ อันเด้ ได้แล้วครับ ตัวหนึ่ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง เข็งครับ ปลาเข็ง ได้การครับผม
ถ้ามันอ่อนอยู่
น่วมน่วมไปนำ ขี้เดียนก็ขุดเอานำคันแท้เลยครับ ขี้เดียน ขี้เดียนไฮ่นาไหมครับ ขี้เดียนตัวดำ มันสิบ่ขาดง่ายครับผม
กินสดๆ ด้วยกันอยู่บ่
หรือว่ากินสดๆ เลย <laughs> เดี๋ยวเสียบไส้กินให้เบิ่งหน่อยครับ ไส้เดือนว่าติ ครับ ผักบุ้งก็สิเก็บเอาอยู่นำนี่ละ เดือนเด็กตัวหนึ่ง สองตัวตัวหนึ่ง มาใส่ในนี่ เนี่ย เดี๋ยวให้ย่างก่อน
โอ้ นี่บ่
บ่ โอ้
ขี้เดียนบ่
เอาอีกตัวหนึ่ง เออ สิยามก่อนมา อีกตัวหนึ่งขึ้นขาดบ่
ขี้เดียนนี่ไส้เดือนได้เปล่า
ไส้เดือนนั่นแหละ นะครับ
ขี้ไส้เดือนดิ
บ่าวไส้ไปเก็บผักบุ้งก็หาหอยพร้อมเหรอ คือ เฮ้ยครับ เขาในการเด้ นาบ่าวดงงามครับผม ได้ 100 กว่าสอบเด้แต่ละปี ของงามคักนะครับ โอ้ย ครับ เขาล่มคักเด้ปีนี้ ลมแฮง ยังล่ะอยู่หั่น บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ครับ ผลงานบ่าวหนุ่งเนี่ยเพิ่นดำเอาเอง เพิ่นบ่ไปพุ้น
โอ้ หลงทางกันแน่ละ
นี่ครับ ทำงามมันก็ล่มรวด ทั้งลมทั้งพายุเนี่ยแหละครับ ช่วงนี้ เพิ่งนี่ มื้อนี้เพิ่งหยุด วานนี่เบิดมื้อเบิดคืนครับ นี่ครับ บ่าวหนุ่งกำลังยามเบ็ด
ถือเปล่า ถือ
ถือก็บ่เป็นหยังนี่ ตัวหนึ่ง เด้ ตัวน้อยๆ
ตัวนี้คือตาแดงวะ
เกาะตาเลย โอ้ บ่เห็นแดด 2-3 มื้อแล้วเด้ครับ ทางบ้าน พุ้นน่ะ ขนาดย่างมันแทงท่วมหัวเลยครับ เขางามคัก ของบ่าวหนุ่ง 100 กว่าสอบครับ แต่ละปีเพิ่น เขางาม เขาดำ
โอ้ย
แม่นแล้วบ่ แม่นแล้วบ่ <laughs> นี่ครับ ผมจะเอาหอยแหละครับ ประเทศนี้ เอาหอยไป พอดีมีลาบ มีเทาครับผม สิลาบเทา กับกินกับตำบักหุ่งพร้อมนะครับ หอยสดๆ เลย โอ้ ได้ล่ะ
เออ บ่
เป็นไง มานี่วะ โอ้โห
ว่าอยู่บ่ถือ
<laughs> ได้การนี่ครับอาจารย์ ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง นั่น บ่าวหนุ่มมันก็ใส่ ผมก็ใส่ ผมก็ได้ตัวหนึ่ง บ่าวหนุ่มก็ได้ตัวหนึ่งครับ
บ่ ไปหลังไปอยู่
นี่ครับ หอย คราวเดียวครับผม บ่อึด นาบ่าวหนุ่ง นาผู้อื่นสิบ่ค่อยมีเด้อครับ เหลือแต่นาบ่าวหนุ่งแหละ
มันแห้งสิไหม เขาเลี้ยวจนหน่วยใหญ่เลยไหม
เออ นี่ต้มกับตำหุ่งแหม
อันนั้นละ เขาเลี้ยวจนหน่วยใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเอาเทาพร้อม
นี่ เออ
โอ้
เลี้ยวจนหน่วยใหญ่ก็ได้ตัว
โอ้ จ้า ว่าเป็นหยังจ้า
ตกใส่พายุก็ถือเสียงดัง
แบบเอาใส่เพิ่นไปเก็บผักบุ้งครับ หาหอยมาต้ม มาลาบเทาพร้อมครับ นี่ครับ มีเบ็ดสิทธิ์คันไม้ไผ่พร้อมเลยครับ ครับ เชฟประจำช่องกำลังราบสาหร่ายน้ำจืดครับผม เทาครับผม
ไข่น้ำ
ไข่น้ำ เสร็จ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้ครับ ทางนี้ บ่าวแอบเปียวมาจากวัดนี่ครับ
มีเทาด้วย
หอยบ่ต้องแกะหัวแล้ว กินไผกินมันเลยต้ม <laughs> เรียกว่าเขาเป็น ใส่ความสามารถของเองเลย นี่ครับแม่นหน่อยๆเด้อครับนี่ ดิ เข่า สลาย ครับบักฮุ่งก็เลย บ่อึดครับบ่ต้องซื้อครับปลูกไว้นำคันนาคันนาครับ มื้อนี้เมนู0 บาทครับผม โดยธรรมชาติ ขี้หลุดครับผมดึงจนจมไหม เว้ย นี่ครับ บรรยากาศ ทุ่งลูกทุ่ง ตอนแล้วตอนแล้ว อันเดียว ตอนแล้วครับตอนแล้ว
ฮัลโหล งานแต่งหวะ งานแต่งเฮาไหม โอ้ยแต่งอยู่ว่างานแต่งเฮาเขียนอยู่แต่งกับไฟอยู่ แต่งกับไฟกันอยู่
ไป แต่งรถแต่งรถ
ว้า แต่งรถไหม
แต่งรถก่อนแต่งรถไปก่อนเมียคอยเอาที่หลัง
แต่งรถไหม เอาลง แต่งรถ แต่งรถแต่งอยู่บ่
กำลังตอดกำลังตอดครับผม
ว่าฟืนมันบ่คือบ่แห้งล่ะ
ว้ายตกเบิดมือเบิดเว็นเนาะวันเบิดคืน
ซุ่มมันเลยติดเนี่ย ลืมเข้า
ตำนุ่งแกงปลามีอะไร
โอ้บ่ยากหรอก
ธรรมดาเขานี่ละ
เหมือนจะคัดเมนูเอา
มาหาขึ้น
เขาปั่นกินแล้วเนาะ
มันเสียการ
กินข้าวเหนียวอะไรยังได้ปั่นเลย
นี่มันจึงติดไฟหรือว่า หาขึ้นแห้งๆอยู่เลย ต้นยังนี่ ต้นไหน
ไม่ดังไปยัง
เอาเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยกันนะ
นี่แหละครับครัวทุ่งนาก็เลย ได้ละ โคตรโคตรพ่อโคตรแม่เคียงเลยใช่ไหม
โอ้ย
โอ้นี่ครับกับหม้อต้มนี่ดิ
บ่เข้ากันหรอก บ่เกินกัน เกี่ยงงี้ก็อันนั้นเนาะ
ได้การคือเก่าครับผม กระทะทองแดงมาที่นี่ เราใส่สีลงอยู่กับกระทะทองแดง
โอ้ยบ่
เบา นั่นเด็กครับได้แล้วเด้
หนึ่งเมล็ด
หนึ่งเมล็ด3ตัวแล้วครับจะยืนซิดอยู่เนี่ย
เรื่องเดียวจ้าบ่บอด
เกาะข้างข้างตาเนาะบ่ได้เกาะปากเลยครับ ได้เบ็ดเขาจะร้อยเขาใกล้ถือเลย เป็นโม่ว่าซั่น
บ่ได้โม่
เหยียดนี่ยังล่ะ
เจ็ดโม่
เจ็ดโม่
มันชอบคุยยังไง
ไปแล้วมันขึ้นนี่นะว่าฝนตกไปบุกเบาเดี๋ยวอยู่หาไฟ
แกงปิ่นไว้บ่ เอาว่าเง
ทางนั้นว่ากูอยู่หาไฟเจ้าอยู่มันขึ้นบ่เห็นบ่เห็นเลยเว้ย
ขามกับรสดีครับ
ไว้ลงใจมันเจ้าเว้ย ไว้ใจมันบ้าน
นี่ครับเสพใจบัณฑิตตักบ่ต้องต้มครับเอามาร่วนเอาจากน้ำร้อนมาใส่ครับ มันเปลี่ยนสีละ
มันจะลวก
เปลี่ยนสีเลยซึ่งมันถือน้ำร้อน ทำมันเลย
เดี๋ยว
ขูดมาหาเคียงเลยครับ ต้องต้มครับผม ตักน้ำร้อนใส่เอา
น้ำบอกน้ำบอก งามใหม่มันนั่นบอกเลย
เนื้อแซ่บมันจังสีเหลวได้หัวหอยขมคักครับ
น้ำหมดเลย ใช่ไหม พอเลยบัด
ต้มหอย
เบิ่งไม้ไม่น้ำเลย ออกกูเบิดเลย โอเค
โอ้บ่ ความสามารถไผมันบ่ ย่ำกินนะ ไม่ต้อง <laughs> เอาแบบเหย้าคาว่ากันเลยครับ
บอกว่าอีกเบิดเลย น้ำบ่แห้ง
ครับเท่ากับลวกเรียบร้อยครับผมบักฮุ้งกับฟานเรียบร้อย เสียบใส่ลวกผักบุ้งว่ะที่นี่ ครับ ลวกผักบุ้ง ครับ หอยบาดที่นี่ ตุบหอยน้ำ ใส่ลาบเท่าน้ำพร้อมครับกินกับตำหุ่งน้ำ
คือสงสัยร้อน
สายหลอนโทรมาโอ้เราเลยโคโทรมาอยู่ครับ บอกกันบ่ได้ยิน
เราว่าเราหุ่นยินโตอยู่เด้
ยินตัวยามเขาเว้าขึ้นเว้าว่าอยู่พี่เด้อยู่พี่เด้อยู่ ยังคือตัว เอาเพชรซ้ำไหนตำหุ่งเนี่ย
โอ้ไปเลยจัดไปให้เสีย
แต่ที่นี่มีโคกกันเด้อครับเด้อมีโคกมีสากแล้ว เตรียมใส่กระลังมาเรียบร้อย
บ่จะถึงยาก
บ่ ใส่ถุงยางแล้วครับ ซื้อมือนี่ถ้ากินไปใส่ยังถุงยาง บ่มีให้ใส่ครับผม เนาะเสียบใส่
อี
ยังก็เห็นในอันนั้นเขาเว้าเนาะ เอาสิฟ้าวเมียไปเฮ็ดหยังที่ลูกเมียก็บ่มีติ เพิ่นว่ามีควายอยู่ซั่น <laughs> ฟ้าวเมียไปเฮ็ดหยังเจ้าลูกเมียก็บ่มีว่าซั่น โอ้ย กูมีควายอยู่ได้ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า จัดไปครับผมคำ
เราเลยกูมีลูกสาวเลย
หยอกหยอกหยอกงูหัวม้วนสินะครับ พี่บ่าวไทบ้าน ครับเท่ากับซอย บักเผ็ดใส่น้ำ ครับบักหอยนี่ ยังก็ใส่น้ำกันเลย โอ้ยนี่ครับเมนูแซ่บๆไปหลับมือนี่
ก็ที่ทำมันก็อย่าง ได้บ่
โอ้นี่ไอ้ไม้ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมกับนุกเกอร์ชาแนลครับผม
พอดีเห็นในบ่าวเพิ่นเฮ็ดอาหารอยู่นี่เลยว่าแวะ
จ้า นี่แหละอาจจะโดน
ยังกี้กับปูป่ะนี่
โอ้ยนี่กีด นี่ครับได้ปูมาสองตัวครับ
น้อยโว้ย
นี่ว่าจะจำครับ นี่หลักขาดบ่ได้คือตำบักฮุ่ง
อันนี้ไหม
เฮ้ย
สอนไหม
ว้าย
เวลาย่างหันย่างนี่เนาะ
โคตรเลยเด้ โคตรเลย
ยังมา ขอบคุ้มเลย
โอ้นี่ครับบรรยากาศดีเด้อยู่นี่
ดีครับดีดี
ดีมาใส่เบ็ดครับมื้อนี้
ได้อยู่บ่
ได้ปลาเค็งสองตัวครับ
โอ้ปลาเค็งแซ่บเด้
แซ่บอยู่
เบิดแซ่บบ้านปลาเค็งนี่แหละไข่กับเบิดแซ่บปลาหยังกับบ่ทอปลาเค็งกับปลากา
จ้า จักหน่อยแห้งสิมันเขา ปลาคอน เขาเอิ้นปลาคอน เออ ล่ะ
ช่วงนี้หน้าหนาวแล้ว ทีมงานอ้ายบ่าวบ่ไปล่าหนูบ่ครับ
โอ้ย
แซ่บเด้
ยังถึง ไม่ถึงเวลาเข้าผึ้งเลยเนี่ย
บ่
เนี่ย
หาเกี่ยวข้าวก่อนบ่
โอ้ย เพิ่นเรียกหน้าบ่าวเด็ดๆ แล้วครับ รอติดตามนะ ว่ามันสุกหรือบ่นี่
สุกแล้วนี่
เองได้สิออกได้ละบาดที่นี่
เอาออกจังได๋นั่นล่ะ
<laughs> นี่ครับ มันปูเลย ปูมันเลยแหละครับ นี่แหละครับ ครัวข้างหนองสาครับผม <laughs> เฮ้ย คักคัก เอ้า บ่าวไซได้ไปเฮ็ดมาอีก ข่อยเมียเอาติ๊บเข่าแมว
มาตำ
เอา ทายแล้วก่อนเลย
เอาไว้หั่นละ สิมาเฮ็ดหยังอีกนี่ หลายเมนูเด้อนี่
ตำอยู่ ตำอยู่
โอ้ย บ่ บ่ ฮะ หลายเมนูล่ะ
โอ้ย กินแล้ว
ไว้หั่นละให้บ่าวโหน่งอะ
เก็บเมื่อวาน
ครับ เซียนเห็ดอีหลีครับ บ่าวไซ
ไปจอดรถเบิ่งซื่อเนาะ มันแม่นอีหลี เอาเกิดอีหลี เกิดอยู่ตัวนี่ว่า
ผมว่าแม่นอนเว้นยังเงินจอดคนนี้เดียวนี่
เอาขึ้นมาแล้วบ่ปู คือว่างบ่วะ
ลาบเทาครับผม เทาลาบ คนลาบเหรอครับ นี่ครับ หัวหอย
เห็ดไข่เมนูนี่ บ้านได้ดมเบิ่งเอาเด้อ โอ้ เห็ดไข่แล้วได้บ้าน
โอ้ ขามันก็คือกันแท้
เนาะ ขาใหญ่เนาะ
ขามันกวน ขานี่ใหญ่อ้วน
เฮ้ย เมนูอีสานบ้านนา ครัวข้างหนองสาครับผม นะครับ เขาเอิ้นลาบเทาครับผม